หลังจากกลับมาจากการทำบุญทอดกฐินที่วัดนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูที่ได้มาจากการซื้อผัก ผักอะไรล่ะคะ ก็มีใบกะเพรานะคะ อันนี้กำละ 2 ยูโร แล้วก็ผักคะน้ากำใหญ่ๆเลยกำนี้นะคะ คุ้มมากเลย 3 ยูโร กินได้แบบคุ้มมากกว่าไปซื้อตลาดเอเชียอีกนะคะกำนี้ ก็เลยว่าจะทำอะไรดี จะทำอะไรก่อนคะน้าหรือว่าจะทำกะเพรา ก็เลยว่าทำคะน้าก่อนละกัน ทำเป็นคะน้าหมูยอส่วนกะเพราไว้กินพรุ่งนี้ แล้วก็ส่วนหมูสับก็ทำการบดไว้แต่ว่าทำเป็นอาหารให้ลูกชายนะคะ โดยการใช้ผักกะหล่ำผัดหมูสับนะคะ ส่วนแอนเองกินหมูยอผัดคะน้าแล้วก็ใส่พริกตำนะคะ ก็จะมีหมูที่บดแล้วของลูกชาย ส่วนผักคะน้าแอนหั่นเรียบร้อยหลังจากล้างเรียบร้อยนะคะ พริกขี้หนูอันนี้ซื้อมาจากตลาดเอเชียนะคะ อันนี้ก็หยิบมาสัก 3 เม็ดแล้วก็นำไปปั่น เอาพริกไปปั่นแล้วไม่ตำนะคะ หมูยอก็กินทุกวันค่ะ ตอนนี้เหลือครึ่งนึงนะคะ ก็ทำการหั่นเรียบร้อยนะคะ ตั้งกระทะไว้2กระทะ ตั้งกระทะแรกก็ผัดหมูสับ กระเทียมไม่ต้องเพราะมีแบบสำเร็จนะคะ ผัดหมูสับรอคลุกผัดจนสุก ก็ทำการปรุงรสนะคะ ด้วยซอสนะคะ ตอนนี้ก็จะใส่ตัวผักลงไปนิดๆของลูกชายนะคะ เป็นผักกะหล่ำนะคะ ทำการผัดจนสุกก็ใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ไม่ใส่เยอะจะได้ไม่เค็มเกินไปสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็ซอสหัวเขียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ปรุงรสคลุกเคล้ากัน แล้วก็ใส่ตอนจบคือกระเทียม ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นหอมใหญ่ทอดแบบสำเร็จนะคะ โรยไปยังไม่ต้องทอดค่ะ ไวรวดเร็ว ไม่ต้องรอให้เหลือง มันเหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการตักใส่จานเป็นของเมนูของลูกชายค่ะ แบบง่ายๆลูกชายไม่ค่อยชอบกินผัก ก็เอาแบบนี้ไปของเด็ก ส่วนของแอนเองก็นี่เลยค่ะ ตั้งกระทะเดือดแล้วก็ใส่พริก กระเทียมไม่ต้องมีแบบสำเร็จ เสร็จแล้วก็ทำด้วยการใส่ด้วยหมูยอต่อนะคะ ลงไปผัดต่อนะคะ คลุกผัดจนสุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอสุกแล้วเราก็ทำการใส่คะน้าที่เราหั่นไว้นะคะ ภูมิใจมาก คะน้าราคาถูกแล้วก็ได้เยอะมาเป็นกำเลย ใส่คะน้าลงไปค่ะ มีเหลืออีกหลายวันค่ะ กินคนเดียว เด็กคงเคี้ยวไม่ไหวนะคะ ก็ทานคนเดียวก็อีกหลายวันนะคะ ทำการผัดแล้วก็ปรุงเหมือนเดิมค่ะ ของแอนก็ง่ายๆ ซอสหอยนางรมนะคะ อันนี้ ตามต้องการเลยนะคะ แล้วก็ซอสหัวเขียว แล้วก็พริกไทย น้ำตาลนิดนึง พริกไทยหน่อยนึง แล้วก็ตอนจบก็คือหอมใหญ่สำเร็จนะคะ ทอดเรียบร้อยแล้วก็ทำการผัด ก็จะมีกลิ่นหอมน่าทานนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วก็นำเสิร์ฟใส่จานค่ะ อร่อยมากหมดทั้งแม่และลูกเลยนะคะ อันนี้เป็นมื้อเย็นสำหรับการกลับมาจากการทำบุญที่วัดนะคะ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ แถมได้ผักเยอะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในกะเพราหมูในรอบถัดไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Au revoir, à bientôt, merci beaucoup, à tous.